ผลการลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจออกมาแล้ว
อืม อ๋อ ก็คือที่เขาประชุมกันมา สอง วันที่ผ่านมาเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจสภา
อืม ค่ะ
วันนี้ สิบ โมงที่ผ่านมา โอ้โห เริ่มพร้อมกันกับรายการของเราเลย ก็เป็นการนัดการลงมตินั่นเองนะครับอ่ะผลมติเป็นยังไงบ้างครับคุณวารี
ค่ะ ค่ะ โดยผลนะคะคือไว้วางใจนะคะอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า คะแนนค่ะ ไม่ไว้วางใจนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสอง คะแนน และงดออกเสียงนะคะ เจ็ด คะแนน ไม่ลงคะแนนไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศนะคะของการผลการลงมตินะคะ
อืม
อภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะคะ ก็คือนายกแพทองธารชินวัตรนั่นเองนะคะ ผลก็ออกมาแล้วนะคะตามหน้าจอตอนนี้
นี่ครับ อย่างที่ ตามที่เห็นเลยนะครับ ไว้วางใจย้ำกันอีกรอบครับ สามร้อยสิบเก้า คะแนน ไม่ไว้วางใจอีก หนึ่งร้อยหกสิบสอง คะแนน งดออกเสียง เจ็ด คะแนนนะครับโอ้โห
อืม
อันนี้ก็เป็นผลสรุปของการอภิปรายหลายๆคนคือเฝ้าหน้าจอติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
เพราะวันแรกนี่ก็คือจบเกือบจะแบบโอ้โหดึกมากๆนะครับ
อืม ดึก ดึกมากๆนะคะ
ดึกมากๆก็คือเริ่มกันแบบยาวเหยียดเลยนะครับ เมื่อวานนี้
สิบกว่าชั่วโมง
สิบกว่าชั่วโมงนะครับหลายๆชั่วโมงเลยมารวมกันเป็นการพูดคุยถึงเรื่องของประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจปัญหาคอลเซ็นเตอร์อย่างที่ข่าวต้นชั่วโมงที่เราได้แจ้งคุณผู้ชมไป
ค่ะ
ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้แจ้งแล้ว
อภิปรายออกมา
เหตุผลต่างๆนานานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ค่ะ
แสดงถึงความบริสุทธิ์ใจของการที่จะร่วมกันพัฒนาประเทศไทยต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะ
อืม ถูกต้องค่ะและนี่ก็คือผลที่ออกมานั่นเองค่ะ
ใช่ครับ หลังจากนี้หลังจากผลเกิดขึ้นท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ยังคงเป็นรัฐมนตรีประเทศไทยต่อไป ก็ต้องมาเฝ้าดูกันต่อไปว่าผลงานต่อไปของท่านนายกจะเป็นยังไงต่อไปทิศทางของประเทศไทยของเราจะเป็นยังไงต่อไป
ใช่ค่ะ อืม
อันนี้ก็ต้องมาติดตามกันครับ
ค่ะ